สวัสดีครับ สาลิกามาคุย อี พี สิบสาม กับผมออฟชัยนนท์ครับ วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยไขข้อข้องใจกันนะครับว่าทำไมนิวคาสเซิลยูไนเต็ดถึงได้ฉายาว่าสาลิกาดงทั้งทั้งที่ไม่มีนกสักตัวในโลโก้ของสโมสรครับ ทำไมถึงเรียกว่าสาลิกาดงครับ ฉายาของนิวคาสเซิลจริงๆแล้วคือ The Magpies หรือว่านก Magpie ที่มีลำตัวสีขาวดำเหมือนกับเสื้อแข่งแล้วก็โลโก้สีขาวดำนะครับ ส่วนคำว่าสาลิกาดงเนี่ยในภาษาอังกฤษก็คือ Blue Magpies เป็นนกในตระกูล Magpie นี่แหละครับ แต่ว่าเป็นนกที่มีลำตัวสีน้ำเงิน ส่วนหางของมันเนี่ยยังเป็นสีขาวดำอยู่ เท่ากับว่านกตัวนี้เนี่ยก็จะมีส่วนประกอบของสีสามสีนะครับ คือน้ำเงินขาวและดำครับย้อนกลับไปครับ คนแรกในประเทศไทยที่เรียกนิวคาสเซิลว่าเจ้าสาลิกาดงเนี่ยก็คืออายอโย่งครับ คุณเอกชัยนพจินดา นักพากย์นักข่าวกีฬาชื่อดังในสมัยก่อนนะครับทำให้คนไทยเนี่ยก็ติดปากครับ เรียกสาลิกาดง สาลิกาดงตามอายอโย่งมาตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นะครับ จริงๆเมื่อก่อนเนี่ยนิวคาสเซิลมีอีกฉายาหนึ่งด้วยนะครับ ก็คือกางเขนเหล็ก แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็ไม่ได้รับความนิยมเท่ากับสาลิกาดงนะครับ อาจจะเนื่องด้วยสยามกีฬาอายอโย่งก็เป็นคนเด่นคนดังนะครับ ใช้บ่อยนะครับ ก็เลยเป็นสาลิกาดงตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงวันนี้ครับ ฉายานิวคาสเซิลในบ้านเราโดยสรุปแล้วมีสามฉายาด้วยกันนะครับ ก็คือสาลิกาดง กางเขนเหล็ก แล้วก็ The Magpie นั่นเอง ทีนี้ไปดูโลโก้ของนิวคาสเซิลกันหน่อยครับ ที่บอกว่าไม่มีนกสักตัวอยู่ในโลโก้เนี่ยแล้วทำไมสาลิกาดงหรือว่าแม็กพายมาได้อย่างไรนะครับ ย้อนกลับไปนิวคาสเซิลครับโลโก้แรกสมัยปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ครับสโมสรเนี่ยได้นำโลโก้นี้มาใช้อย่างเป็นทางการ เป็นการออกแบบดัดแปลงมาจากสัญลักษณ์ของเมืองนิวคาสเซิลที่มีมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด นะครับ ม้าน้ำหมายถึงอะไรครับ ม้าน้ำที่อยู่ในโลโก้ทั้งของเมืองและก็ของนิวคาสเซิลเนี่ยหมายถึงความผูกพันระหว่างเมืองกับทะเลครับ เพราะว่านิวคาสเซิลนั้นมีสถานที่ท่องเที่ยวทางทะเลเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็โด่งดังด้วยนะครับ และทำไมถึงต้องเป็นม้าน้ำอีกส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเพื่อเป็นเกียรติแล้วก็ให้เกียรติกับวงตระกูลที่เป็นเจ้าของพื้นที่บริเวณสนามเซนต์เจมส์พาร์คซึ่งเป็นที่ตั้งของสโมสรครับ คือตราประจำตระกูลของเจ้าของพื้นที่ตรงนั้นมีสัญลักษณ์ประจำตระกูลเป็นรูปม้าน้ำนั่นเองครับ ปราสาทในโลโก้ของนิวคาสเซิลครับคือ Norman's Keep ป้อมปราการของกษัตริย์นอร์แมนครับ ซึ่งก็เลยเป็นที่มาของชื่อนิวคาสเซิลด้วยนั่นเองนะครับนะ castle ก็คือปราสาทนั่นเองนะครับ ส่วนสิงโตครับในโลโก้ก็บ่งบอกถึงความเป็นประเทศอังกฤษนั่นเอง ส่วนธงบนปราสาทครับสื่อถึงโบสถ์เซนต์จอร์จโบสถ์เก่าแก่ประจำเมืองนิวคาสเซิล และทีนี้ในโลโก้ยุคแรกเนี่ยมันจะมีคำซึ่งเป็นภาษาละตินนะฮะแปลว่าชัยชนะโดยการป้องกันที่กล้าหาญครับ ต่อมาในปี หนึ่งพันเเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ครับโลโก้ที่สองนี่ถือว่าเปลี่ยนโฉมไปเลยนะครับเปลี่ยนไปแบบคนละเรื่องเลยครับโลโก้นี้ยังมีปราสาทอยู่นะครับแต่มีแม่น้ำไทน์ที่ถูกเพิ่มเข้ามาและนกแม็กพายมาแล้วครับนกแม็กพายซึ่งเป็นฉายาของสโมสรเนี่ยอยู่ตรงกลางเด่นเป็นสง่าเลยนะครับแล้วก็จะมีวงแหวนสีดำที่เขียนเอาไว้ว่า Newcastle United Football Club นี่คือโลโก้ที่สองครับจากนั้นโลโก้ที่สามครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ก็ถูกเปลี่ยนอีกครั้งแต่โลโก้ที่สามนี้มีอายุการใช้งานเพียงแค่ห้าปีครับแต่หลายคนก็มองว่ามันเป็นตราที่คลาสสิกนะจดจำได้เหมือนกันนะเพราะว่ามีรูปร่างเป็นวงกลมทรงกลมเรียบง่ายครับมีเพียงตัวอักษร เอ็น ยู เอฟ ซี แล้วก็มีนกแม็กพายเนี่ยอยู่ด้านล่างของตัวอักษรตัว C ที่คว่ำลงมาเป็นนกตัวจิ๋วๆครับจากนั้นมาถึงโลโก้ที่สี่ครับซึ่งใช้มาจนถึงปัจจุบันตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ปีผมเกิดพอดีเลยนะฮะกลับมาใช้โครงสร้างองค์ประกอบหลายอย่างจากสัญลักษณ์ของเมืองนิวคาสเซิลอีกครั้งครับรู้สึกเรียบง่ายและทันสมัยแต่ว่ามีการเพิ่มสีประจำสโมสรก็คือสีขาวดำเข้าไปในโล่สีทองตรงกลางแล้วก็มีชื่อสโมสรนะครับที่ถูกเพิ่มเข้ามาในกรอบสีน้ำเงินครับจริงๆมันมีอีกหนึ่งโลโก้นะครับที่นิวคาสเซิลใช้ตอนฉลองครบรอบหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ครับเป็นตาสัญลักษณ์พิเศษครับที่เป็นส่วนหนึ่งของการเฉลิมฉลองของสโมสรครับมีการออกแบบสีทองสีเงินเป็นสีพื้นฐานของแม็กพายนะครับแล้วก็มีเครื่องประดับสีทองที่ถูกเพิ่มเข้ามาบ่งบอกว่าเป็นปีแห่งความสำเร็จนะครับโลโก้นี้ปรากฏบนเสื้อเหย้าสีขาวดำสุดคลาสสิกของสโมสรนะครับแล้วก็มีชุดเยือนชุดที่สามที่เป็นแคมเปญฉลองครบรอบหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีของสโมสรสวยงามมากๆครับคำถามต่อไปก็คือว่าแล้วทำไมแฟนๆของนิวคาสเซิลเนี่ยถึงเรียกตัวเองว่า Toon Army Army แปลตรงตัวครับแปลว่ากองทัพครับแต่คำว่า Toon เนี่ยจริงๆมันคือคำเดียวกันกับคำว่า Town ที่แปลว่าเมืองนั่นเองนะครับแต่ว่าด้วยสำเนียงด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับด้วยภาษานะครับก็ไม่เหมือนกับชาวลอนดอนชาวอังกฤษโดยทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นคำว่า Town กับ Toon คือคำคำเดียวกันเพราะฉะนั้น Toon Army ก็คือกองทัพของชาวเมืองนิวคาสเซิลนั่นเองครับส่วน motto ประจำทีมนิวคาสเซิลครับอย่าง Away the Lads นะครับแปลว่าอะไรหลายคนอาจจะสงสัยนะครับ Out the Lads Away the Lads Harvey the Lads อาจจะอ่านอย่างไรอันนี้ผมก็ไม่ใช่คนจอร์ดี้ไม่ใช่คนนิวคาสเซิลด้วยนะครับแต่มีคนเคยบอกมานะครับว่าจริงๆมันอ่านว่า Away the Lads หรือว่า Out the Lads นะครับคำนี้แปลว่าอะไรครับ Away เนี่ยแปลว่า come on แบบ come on แบบปลุกใจอะ come on boy come on อย่างเงี้ยฮะมา มามารวมพลังกันมามาไปอย่างเงี้ยนะฮะส่วน the lads ก็คือหนุ่มๆเพื่อนๆก็หมายถึงทีมนั่นเองนะครับ Away the lads ก็มา come on ลุยกันไป ปลุกใจครับก่อนที่จะลงสนามนั่นเองนี่คือ motto ประจำทีมครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็มาไขข้อข้องใจของใครหลายคนนะครับเคยมีคุณผู้ชมนะครับคอมเมนต์ถามเข้ามาว่าเอ๊ะนิวคาสเซิลทำไมถึงฉายาว่าสาลิกาดงนะครับวันนี้ก็ถือโอกาสนะครับได้มาเล่าเรื่องราวสั้นๆนะครับเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของนิวคาสเซิลให้ได้ฟังกันนะครับถ้าใครชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามคลิปนี้เอาไว้ด้วยนะครับคลิปหน้าครับเชื่อเหลือเกินว่าคงจะได้มาอัปเดตเรื่องราวการซื้อขายตัวผู้เล่นกันอีกครั้งเพราะข่าวล่ามาเร็วล่าสุดตอนที่ผมกำลังอัดคลิปเนี่ยนะครับมีข่าวว่านิวคาสเซิลพยายามจะปิดดีลผู้เล่นให้ได้อย่างน้อยสองคนภายในสัปดาห์นี้ก็คือสองคนที่มีข่าวมาอย่างยาวนานนะครับสเวนบอตแมนกับฮูโกอีกิติเก้นะครับไม่รู้ว่าจะปิดได้หรือยังนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันสวัสดีครับ